สวัสดีครับ มาต่อกันอีกคลิปครับสำหรับวันนี้คือเมื่อเช้าออกไปส่ง ลูกไปทำงาน ก็ในซอยครับซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นถนนไปละแต่จริงๆมันก็สภาพมันก็ยังเป็นซอยอยู่ครับคือ2เลนสวนกัน เล็กๆเบียดๆผมก็ขับมารถมันก็เพิ่งออกจากบ้านมานะผมก็ขับมาเรื่อยๆฮะ เครื่องมันก็ยังไม่ทันร้อนเท่าไหร่ ก็30-40อะครับ ผมว่ามันก็เร็วแล้วล่ะในซอยอะแล้วก็มีพงมีพระมีอะไรเดินโอ้โหคุณเอ้ยมันก็ลำบากนะซอยนี้มันก็แคบอะ ผมก็ขับมา30-40อะก็ไม่ได้ช้าแบบโอ้โหนะไม่จนแบบหน้าโมโหหรืออะไรนะ หรือว่าช้าเกินเหตุอะผมก็ขับมา ผมคิดว่าแค่นี้มันก็เร็วแล้วล่ะ มันก็ พอสมควรละไม่ต้อง มันก็ไม่ได้ช้าแบบโอ้โห10 20 5หรืออะไรคนเดินทันหมาเดินแซงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ผมคิดว่าผมก็พอสมควรละ ก็มี กระบะ คันนึงก็ไม่ทราบเขาจะรีบไปไหนอะครับจะบอกว่าไปเผาพ่อพ่อคงไม่เผาตอนเช้าพระคงไม่ตื่นมาสวดให้เพิ่งจะ6 โมงยังมืดๆอยู่เลย ก็แซงขึ้นไป ไอ้ถนนเนี้ย ซอยเนี้ยมันก็เป็นเส้นทึบตลอดแหละครับก็ นะมันแคบมันเล็กอ่ะ ไอ้นี่เขาก็แซงขึ้นมาเลยก็เห็นอยู่รถมันสวนมา ก็แซงขึ้นไปเกือบจะไม่พ้นนะเฉียวนิดเดียว ผมก็เกือบไปละ นึกว่า อาจจะได้เห็นละว่าชนกันอ่ะ ก็อันนี้ก็เลยจะมาเล่าว่าจะมาคุยว่า ไอ้ขับรถเนี่ย คุณไม่ต้องรีบอะไรมากมายหรอก มันชนขึ้นมา มันช้า รอประกันรถพัง รถเนี่ยเอาผมพูดตรงๆใครก็รัก คุณซื้อมา ผ่อนเนี่ยบางท่านก็ ครึ่งหนึ่งของรายได้ แล้วมันชนมันก็เสียราคาคุณก็ต้องเอาไปซ่อมตอนเอาไปซ่อมก็ไม่มีรถใช้ แล้วคุณจะขับเร็วไปทำไม ขับไปเรื่อยๆปลอดภัยปลอดภัยหรือเกิดคุณขับเร็วในซอยอย่างซอยบ้านผมเนี่ยชนพระขึ้นมาโอ้โหคุณเอ้ย พระกำลังบิณฑบาตก็จะมีเด็กวัดด้วยก็ โอ้ได้เป็นข่าวละมันก็ยุ่งแล้วชนคนตายนี่แม่งยุ่งชิบหาย ไอ้รถคุณไม่ใช่รถซิ่งคุณก็จะกลายเป็นรถซิ่งเลยข่าวมันจะบอกโอ้ยกระบะซิ่ง เก๋งซิ่ง ดับชนพระ กับเด็กวัดดับอนาถ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ต่อให้คุณแบบ มันรถธรรมดาคุณก็ผิดไว้ก่อนเลยอยู่แล้วล่ะชนคนน่ะ ก็ไม่มีเหตุผลไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับแล้วมันก็ไม่ได้เร็วเพราะสุดท้ายมันก็ไปติดไฟแดงแต่ไอเวนี่ก็ฝ่าไฟแดงอีกผมก็ไม่รู้มันจะรีบไปไหน เนี่ยครับก็จะมาคุย ว่าผมก็แก่มานะก็อายุสัก30อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลิกบ้าแล้วครับไอ้ขับรถเร็วอ่ะ ใครมันแรงมันแซงไปเลย ผมมาหลบซ้ายให้ก่อนเลยผมไม่แข่งด้วย สมัยผมนั่นน่ะ ผมใช้เบนซ์500อีกคันเป็นเบนซ์500วางเครื่อง560ก็300แรงม้าทั้งคู่อะครับ วิ่ง300ก็ใส่กล่องปลดล็อกก็วิ่ง300อ่ะส่วนไอ้คัน560ก็ไม่ต้องปลดนะมันเป็นกลไกมันก็วิ่ง300ได้ ผมก็ขับนะ300อ่ะในไทยเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถ้าใครจะมาจี้ตูดแล้วจะซิ่งจะมาอะไรนะ ผมหลบให้เลยไปเลยพี่แล้วไอ้พวกที่มันจะมาซิ่งมาแข่งอะไรเนี่ยนะคุณเอ้ยมันไม่คู่ควร รถผม300แรงม้า วิ่ง300คุณเอาสมัยนั้นก็จะเป็นแบบเซฟิโลแต่ง วางเจโบเจอะไรโอ้โหไอเซฟิโลวางเจอะไรพวกเนี้ยนะมันสู้เบนซ์500ไม่ได้หรอก ก็สมัยผมทำหนังสือรถก็มีเด็กเขา เซฟิโล วางเจ500แรงม้า600แรงม้าอะไรของเขาอ่ะ หนังสือก็บอกว่าแรงที่สุดในประเทศ วิ่งกันหลังคาบางนาครับ โอ้ผมทิ้งอะหายตั้งแต่ต้นยันปลายไปยืนสูบบุหรี่รอมันยังมาไม่ถึงเลย เด็กมันบอกโหพี่ ผมเดี๋ยวผมขายรถแม่งเลย ผมซื้อเบนซ์ดีกว่า แม่งแรงชิบหาย มันไม่จำมันแล้วมันเนี่ยมัน ไอรถที่จะมาแข่งกับเบนซ์เครื่องใหญ่ๆ มัน คุณไม่ต้องไปแข่งกับมันหรอกหรืออย่างผมอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยใช้ปาเจโร่เนี่ย ก็เจอบ่อยเก๋งเล็ก ก็มา ดมดมดันดัน ผมหลบเลยครับให้ไปเลยเชิญพี่ เฮียไปเลยผมมันแก่แล้วผมช้ารถผมก็เสียก็ซ่อมซ่อมแล้วมันก็จ่ายผมจ่ายผมจะไปแข่งกับพี่ทำไมชนขึ้นมาก็เรื่องยาวอีกโอ้ ไปเลยผมหลบให้เลย แล้วทุกวันนี้ผมขับนะ ไม่เกิน120ครับ ก็กฎหมายก็ให้120ผมก็ขับแค่นั้นนะไม่เกินส่วนมากก็115ก็ถอน ตั้งเกไอ OBD2 เตือนไว้115พอมันปิดปิดก็ถอน ไม่ต้องขับเร็วครับไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไปต่างจังหวัด ขับเร็ว ผมก็อย่างที่บอกอะผมขับเบนซ์มาก่อน เบนซ์500ผมวิ่งเลย2728 2728นะ แซงโอ้โห เลื้อยเป็นงูเลยมุดเนี่ยโอ้โห สุดท้ายยังไงครับติดไฟแดง ไอ้รถ อะไรที่แซงมาทั้งหลายทั้งปวงตามมาทันหมดอ้าวออกใหม่ไฟแดง พอมันเขียวออกใหม่น้ำไปโอ้โหทิ้งเป็นทุ่งเป็นกิโล ติดไฟแดงอีกไอ้ที่มันตามมามันก็มาทันอีกไม่มีประโยชน์ครับมันไม่ได้ทำให้เร็วขึ้น มันไม่ใช่เยอรมันมันไม่ใช่เอาโตบาน ที่ถนนมันจะโล่งยาวไม่มีไฟแดงเลย50โล100โล80โล ไม่มีอะไรเลยบางทีก็200โลอย่างนั้นคุณทำความเร็วมันคุ้มแต่ไอ้บ้านเราอ่ะ คุณวิ่ง300คุณเดี๋ยวคุณก็ไปติดไฟแดงไอ้คันที่คุณแซงมา ไม่มีประโยชน์ผมก็ลองมาแล้วไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าแก่ๆมาเนี่ยผมก็ขับเนี่ย120ไม่เกิน120เนี่ย ก็ขับไปเรื่อยๆ มันก็มีคนแซงผมไปสุดท้ายก็ไปติดไฟแดงผมก็ตามไปทันอยู่ดีไม่ได้แตกต่างเลยครับ ไม่แตกต่างเลย แล้วเปลืองน้ำมันคุณจะเปลืองน้ำมันไปทำไม ในเมื่อคุณไม่ได้เร็วขึ้นมา มีแต่เสียน้ำมันก็เปลืองความเสี่ยงก็สูง แล้วรถเนี่ยอย่างรถสมัยเนี้ยกระบะนะตระกูลกระบะ PPV พวกอย่างเงี้ย มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ความปลอดภัยมันไม่มีครับ คือประสิทธิภาพการเกาะถนนของมันเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากกระบะเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว แต่ว่าเครื่องมันแรงขึ้นมาเป็นเท่าตัว รถผมเนี่ย ที่เขาลองกันนะ วิ่ง195วิ่ง200ไอ้ปาเจโร่เก่าเนี่ย178แรงม้าเนี่ย ถ้าเป็นตัว ไอ้เบนซิน V6 เนี่ยวิ่ง210นะ ผมไม่ตื่นเต้นหรอกไอ้กับความเร็ว200อะไรเนี่ย แต่ผมจะบอกว่า ไอ้สภาพการเกาะถนนของมันเนี่ย120ก็เร็วแล้วมันก็เอาไม่อยู่แล้วรถมันหนักหนัก2 ตัน แล้วรถกระบะสมัยนี้ไม่ทราบมันเป็นบ้าบออะไร มันหนัก2 ตันกันหมดเลย เบาๆก็หัวเดี่ยวเบาๆก็ตัน8แล้วยางอ่ะโอ้โหคุณเอ้ยนี่ผมใส่พีริลี่ ค่อยมั่นใจขึ้นมาหน่อยว่า พีริลี่ก็แบบที่พวกปอร์เช่พวกอะไรไอ้ขยงขยเยนอะไรมันใส่กันนะ ก็ผมก็แต่โช้คนี่ก็โช้คก็แต่งนะ โช้คก็ โช้คแต่งแพงด้วยก็ชุดหนึ่งก็เกือบแสนอ่ะ ผมไม่ได้แต่งเองนะไม่มีตังค์ครับเขามันติดรถมาซื้อมือสองมันติดรถมาแล้วมันก็แต่มันก็เริ่มจะเสื่อมแล้วไงก็ มันก็เก่าแล้วจะเปลี่ยนก็ไม่มีตังค์อีกก็ เดี๋ยวเราก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวมีตังค์ค่อยเปลี่ยน คือ มันไม่ปลอดภัยครับมันเพิ่มความเสี่ยง เพื่อความสนุกเหรอคุณแข่งคุณชนะแล้วคุณได้อะไรแล้วคุณจะไปแข่งกับมันทำไม กับไอ้รถเก๋งเล็กๆเนี่ยสมมติคุณขับ PPV อ่ะ หรือขับกระบะอ่ะ มันคุณไม่ต้องแข่งกับมันหรอกยังไงคุณก็แรงกว่ามัน เขาทดสอบกันให้ดูแล้วครับ0 ถึง 100เนี่ยอย่างไอ้ V-Cross ของ Isuzu 3,000 อ่ะ0 ถึง 100 8 วิ คุณไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกครับคุณก็รู้แล้วล่ะว่า0 ถึง 100มัน8 วิถ้ามีไอตัวเล็กตัวน้อยแบบว่า City Turbo เลยก็ได้อ่ะ0 ถึง 100มันเท่าไหร่มัน10 กว่าวิ คุณก็เห็นอยู่แล้วว่าคุณเร็วกว่าแรงกว่าคุณจะต้องไปแข่งกับมันคุณจะพิสูจน์อะไรมันพิสูจน์แล้วคุณแรงกว่า หรือถ้าคุณและ ตัวเลขมันน้อยกว่า0 ถึง 100ตัวเลขคุณน้อยกว่ามันก็พิสูจน์แล้วว่าคุณแรงน้อยกว่ามันมันแรงกว่าคุณก็ไม่ต้องไปแข่ง ไปแข่งทำไมให้หน้าแหก ไม่มีประโยชน์แล้วคุณชนะมันเนี่ยมันได้อะไรผมถามหน่อยมันได้อะไร ผมนะเจอนะกระบะคอกนะดันมานะผมหลบเลยครับ ไม่มีประโยชน์ครับ ไอ้ รถผมก็ทำเครื่องก็ มีกลองมี ดันราง มี แทนแคท มี พักกลางมี เทอร์โบ มี boost ไอ้รถผม boost 30นะ ก็อาจจะดูไม่มากอะไรหรอกแต่ว่าก็รถคนแก่แล้วผมก็ไม่แต่ผมก็ไม่ได้ขับนะไอ้ boost 30อ่ะ ผมก็ขับ boost แม่ง10 20พอละ ขับช้าไม่แทบจะไม่ boost เลยด้วยเอาไปตรวจสภาพไอ้เด็กตรวจสภาพบอกพี่เหยียบบ้างดิ เขม่าเยอะเลยเต็มท่อเลย เขม่ามันสะสมไงครับถ้าคุณไม่เหยียบอ่ะไม่เหยียบให้มัน boost หนักๆอ่ะมันไม่ไล่เขม่าออกไปจากไอ้ถ้อยเสียไง พี่ทีหลังมาตรวจพี่เหยียบเหยียบเหยียบมาก่อนนะเขม่ามันจะได้น้อยๆ ผมก็ไม่ขับเร็วไม่อะไรขับ120พอแล้วไม่เกินนั้นส่วนออกตัวออกอะไรเนี่ยผมก็ไปเรื่อยๆอ่ะดองแดงดองแดงอะ ไม่เอาไม่จะไปขับเร็วมันไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์เลยคุณ ไม่ได้เร็วขึ้นมาเลยครับ แล้วเปลืองน้ำมัน ถ้าก็ขับเนี่ย เราขับปกตินะครับขับเรื่อยๆนะ100 110 120อะไรประมาณนี้ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดน่ะคุณเดินทางไกลเนี่ยอย่างรถผมเนี่ย13 14พอเห็นได้นะ ในเมืองก็ขับไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณตอนนี้ก็ลงมาเหลือ10โลลิตรละ เมื่อก่อนก็กินเข้าไปนู่นน่ะ7-8โลลิตรน่ะ ก็ค่อยๆซ่อมค่อยๆทำนะครับ มันก็ คุณจะมาบ่นน้ำมันแพง มันน้ำมันแพงคุณก็ขับให้มันประหยัดสิ ผมก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะกับน้ำมันอะน้ำมันมันจะแพงจะอะไรผมก็ขับมันก็ต้องขับอะ ถ้างั้นก็ไปซื้อรถเล็กๆมาขับประหยัดประหยัดได้จัง ไอ้รถเก๋งที่มันเครื่องพันเทอร์โบอะ มันก็ประหยัดอะครับ หรือจริงๆอย่างรถกระบะรถอะไร PPV อย่างเงี้ยถ้าคุณจะขับให้มันประหยัดมันก็ประหยัดได้พอสมควรแหละแต่มันก็ประหยัดได้ไม่มากหรอกเพราะว่ารถมันหนักเข้าไป2 ตัน แล้วถ้าใส่ยางแบบ ยางลุยๆหรือยางอะไรนะโหยางมันโคตรหนักเลยไอพีริลี่นี่เบามากยางพีริลี่นี่เบามากสมแล้วที่มันเอาไว้ใส่ไอพวกรถขยงขยเยนอะไรอย่างนั้นน่ะไอเบนซ์ GLC อะไรคันใหญ่ๆ เราเอาตามที่กฎหมายเขาให้นะ120ก็พอแล้วจริงๆก็เขาก็มีสมเหตุสมผลนะครับ แล้วพอขับเร็วเนี่ยเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวใบสั่งมาอีกโอ้มีแต่เสียมีมันผมบอกแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมา แล้วคุณชนะรถคอกผมเห็นถ่ายคลิปมาโอ้โห Fortuner VS รถคอก โหคุณซื้อรถคันละ 1.8 ล้านมาคุณเอามาแข่งกับรถคอกก็มันจะแรงก็เรื่องของมัน ใช่ไหมคุณจะไม่แข่งกับมันทำไมมันเพื่ออะไรแล้วคุณได้อะไรชนะแล้วมันยังไง แล้วส่วนมากเป็นไงครับแข่งกันไปแข่งกันมาลงข้างทาง พุ่งกันไปซัดบ้านเขาชนเด็ก โอ้ยมีแต่เรื่อง พอลงข้างทางเสียงในคลิปก็มาเลยกูบอกมึงแล้วว่าอย่าขับเร็วมึงจะแข่งกับมันทำไมเสียงอีเมียครับ ไอตอนแข่งอยู่เมียก็บอก อีกนิดนึง นี่ซ้ายซ้ายซ้ายเข้าซ้ายซ้าย นี่ซ้ายคือบอกทางเลยว่าหล่นซ้ายว่างนะอีเมียเชียร์แต่ชนขึ้นมาปั๊บแล้วครับโอ้โหเมียเฉ่งเละเลย กูบอกมึงแล้วบอกอะไรวะบอกให้แข่งเหรอ มันไม่มีประโยชน์เลย ผมนาก็ ดูมานานแล้วก็หลายเส้นทางอะแทบทุกเส้นทางอะมัน คุณทำความเร็วไปก็ไม่มีประโยชน์สายอีสานเนี่ย เลยขอนแก่นไปโอ้ถนนโล่งน่าขับมาก ขับผมก็เลยเหยียบแม่งตะบันตะแบงเลย เจอด่านแม่งทุก5 กิโลเลย โอ้โหไม่มีประโยชน์ครับเสียตังค์เปล่า แล้วเราก็เสียอารมณ์ แล้วก็ไปทะเลาะกับเจ้าพนักงานก็เป็นเรื่องอีกก็ เราก็เอาที่ตามที่กฎหมายกำหนดแต่ถ้าคุณขับตามกฎหมายกำหนดแต่คุณไม่โดนเรียกด้วยซ้ำเขาไม่โบกคุณเลย เขามีเหยื่อเยอะ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาก็เราผิดอ่ะเขาให้แค่นั้นบางคนบอกโอ๊ยกฎหมายไทยให้น้อยจังที่เยอรมันให้อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โหคุณเอ้ย เขาให้แค่นี้มันก็พอแล้ว ถนนมันถ้าคุณจะทำแบบเอาโตบานอ่ะ มันก็ว่าไปอย่างแต่ไอ้ถนนแบบบ้านเราอ่ะ ไหนจะหมาจะเด็กจะพระจะคนแก่จะซาเล้งจะอะไรมันยุ่งไปหมดบางทีก็วัวก็ควายก็ข้ามถนนมา แมวผมก็ชนมาแล้วขับขับมาอ้าวแมวแม่งวิ่งข้ามเฉยเลย หมานี่ก็หลายคนก็คงเจอกันมาแล้วหมา มันไม่ใช่เอาโตบานที่เขากั้นคอกไปเลยไม่มีหมาไม่มีแมวไม่มีพระไม่มีเด็กไม่มีอะไร เราเขาก็เอา120นี่มันก็พอแล้วครับผมว่านะก็ มันไม่ต้องเร็วไม่ต้องอะไรมากหรอก เอาตามกฎหมายเขากำหนดนะแล้วเราก็จะมีแต่ได้ประหยัดน้ำมันปลอดภัยรถก็ไม่โทรม ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะลืมอีกแล้ว พูด ก็เรื่องเดิมๆนะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์น้ำยารมดำ อุปกรณ์บำรุงรักษาปืนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ทางไลน์ทางเฟซจะโทรมาก็ แล้วแต่สะดวกครับจะสั่งซื้อทาง Shopee Lazada อะไรก็ตามชอบได้เลยครับผมยินดีบริการครับ ขอบคุณครับ